สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาซักผ้ากันนะคะ ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะ น้ำยาซักผ้า ตีฟองค่ะ ใส่เสื้อนักเรียนค่ะ
จากนั้น
จากนั้นขยี้ค่ะ ขยี้ตรงคอเสื้อค่ะ จากนั้นขยี้ค่ะ ขยี้ตอบ ขยี้แขนเสื้อค่ะ
ไม่เอา
ขยี้ตรงที่สกปรกที่สุดค่ะ คอเสื้อ จากนั้นขยี้ที่แขนเสื้อทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นขยี้ไปเรื่อยๆจนสะอาดค่ะ เสร็จแล้วล้างน้ำออกค่ะ ล้างผ้าค่ะ น้ำ2 ถึง 3 ครั้งนะคะ ถ้าไม่สะอาดล้างเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นล้างต่อไปจนกว่าฟองจะหมดค่ะ โอ้โอ
เอาน้ำท่วมๆเลย จุ่มลงไปสองมือเลยค่ะ ใส่น้ำเต็มแล้วจุ่มโยกจับคอเสื้อโยกขึ้นค่ะ
กินน้ำหน่อย บิดค่ะ
อย่างนี้อิงสองมืองี้นี่อิงหลังดิหลังดิ
ได้แล้ว ได้แล้ว
บิดอีกรอบค่ะ แรงๆ ขั้นตอนต่อไป ไปตากค่ะ แต่ต้องสะบัดก่อน เพื่อให้เสื้อผ้าไม่ยับค่ะ เอาไม้แขวนมา เอาใส่ตรงแขนเสื้อค่ะ นี่ค่ะสะบัดอีกรอบค่ะ เอาไปตากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ